<sighs> ความเดินในตอนที่แล้วเนี่ย ที่เราแบบอืมใช้โคตรดวงนะครับผมโชคถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่พอนะครับทุกคนได้มา สิบแปด ใบแถม สิบแปด ใบนั้น ก็โคตรจะเกลือจนเกินคาดไม่ได้เหี้ยอะไรเหมือนเดิม สุดท้ายเราก็ต้องมาหาแบบนี้ครับผมโดยการคำแนะนำจากทุกคนทางบ้านนะครับ ให้ผมใช้ความเร็วแทนเอ่อโชคชะตาสิครับพี่ พี่ใช้ความเร็วอ่ะ พี่ก็ตกหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิแบบรัวๆแบบเนี้ยสบาย อย่างงี้ก็ลองดูกันแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี้ยขอรีออฟเบ็ดแป๊บ <coughs> หลังจากนั้นเราก็ได้ลงมาถ้ำใต้น้ำและก็ยิงแบบยาวๆ ในการรีออฟแบบขั้นสุด นี่มันถ้ำใต้น้ำตรงไหนฟะไม่มีน้ำเลยให้ตายเถอะ หลังจากนั้นเราก็รีจนกว่าเราจะได้ออฟที่ใช่ เอ้ย แบบที่เราชอบอะนะนี่ไงครับผม ลดเวลาการรอดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะไป combo กับแมลงน้อยเพื่อทำการตกหนึ่งวินาทีด้วยความเร็วโคตรๆส่วนแมลงน้อยเหยื่อที่เราจะใช้น่ะต้องเป็นเหยื่อที่มีความเร็วในการรอดถึง สามสิบห้า เออ อันไหนวะ เอออันไหนมันสามสิบห้าวะเนี่ย อันนี้มันก็ค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่ามันดียังไม่พอนะอันนี้ก็ยังไม่พอ เฮ้ย ขนาดระดับนี้ก็ยังไม่พอเหมือนกัน และที่พอน่ะเหรอ <laughs> พอนะเหรอ มันคืออันนี้ต่างหากแล้ว ความรอดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาพเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าครับผม ว่ามันจะเร็วขนาดไหน และนี่คือความเร็ว วี เอส ดวง ใครมันจะโคตรรวยกว่ากันนะครับผม มันก็ต้องรวยอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันอารูรายังไงล่ะครับผม เบ็ดที่โคตรรวยที่สุดในมหากาพย์แห่งโลกแห่งแห่งการตกปลาเฮียลิ้นพันในสไตเอาละครับท่านผู้ชมครับ เราจะรวยจัดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดู ตกแหลกยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าอยากเวลไวๆมากๆ เวลแบบนี้มันยังไวไม่พอนะครับ เดี๋ยวสงสัยต้อง game pass แล้วครับน้อง เฮ้ย เฮ้ย โคตรไวแต่เยอะปลาโคตรนาน fuck เบ็ดออร่า combo กับอาสายล่อหนึ่งวินาที เอ้ยใครวะเนี่ยนายเป็นใครพ่อหนุ่ม เฮ้ย โอ้เขายื่นมาให้แบบนี้เนี่ย จะไม่รับได้ไงของฟรี ขอบคุณครับผมอุ้ย very good อุ้ย เอาไอ้ลูกได้ไหมครับ พอดีผมนี่ขาดพอดีเลยครับผม ผมประมาณอ่าอีกนิดนึงจะครบสิบลูกแล้ว เฮ้ย มาครบสิบแล้วนี่หว่า เดี๋ยวว่ามันจะเกินหนึ่งเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> ผมมีนะ นี่ไง ผมมีเสียงเป้าอันไพเราะ คุณสนใจหรือเปล่า อย่าบอก <gasps> เฮ้ยหวัดดีเพื่อน โอ้โหเราเพื่อนกัน โอเค ไปเด้อเราเจอเพื่อนละ หลังจากนั้นเราออกเดินทางกับทะเลอันกว้างใหญ่ ด้วยเพื่อนรักที่เรารู้จักกันได้ประมาณหนึ่งวินาที ได้เป็นใครกันเนี่ยไอ้ไม่ใช่เพื่อนตูดีหว่า มาจาก Skibidi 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 dum dum yes yes และหลังจากนั้นแล้วเข้าไปที่เกาะแห่งความลุกล้างลุกล้างอะไรบางอย่างเออเออเบรกเบรกแตกเออโอ้โหเกือบพาเพื่อนตุยซะแล้วครับ ดีเขานั่นกลับตัวทัน โอ้ very good ไปเลยลูกพี่นำหลังจากนั้นเราก็ต้องมาเยื่อปลาแบบต่อเนื่องด้วยความเร็วสี่คูณร้อยเฮ้ย Very good ดูปลามันจุขนาดไหน และเบ็ดความเร็วแสงของเรา ก็จัดได้แบบจุกๆแน่นอน แต่เยอะปลานานไปหน่อยนะจริงนะเอ้ยเออจอว่าจะอาจจะปะจุดอะจุดจุดจุดก็ไม่คณะคณามือผมแน่นอนเออ ปลาทองเลยว่ะตัวแรกว่ะปุ๊บเฮ้ยความเร็วเป็นของปีศาจนี่เป็นของแท้หลังจากนั้นเราก็เยอะไปแบบยาวๆอาอาปะจะเฮ อาปะเจเฮ
Two hours later.
หลังจากที่เราโล่สำเภากับปลาหรือเยื่อปลาจนหนักหน่มมากๆหลายชั่วโมงนะจริงนะหนึ่งวินาทีต่อเนื่องนะครับผมได้แผนที่มาสามใบนะครับในหน้าน้ำนี้โอ้โห โอ้โห ดีไหมดีนะครับดีหรือเปล่าก็โอเคนะครับผมสำหรับเอ่อสามใบเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะเยื่อปลาตรงนี้เนี่ยมันจะได้แค่ใบเดียว เฮ้ยถือว่าความเร็วนั้นน่ากลัวจริงเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปเย่อ เราไปโล่แบบรวดเร็วนั่นคือที่ที่แบบได้แบบผมรู้สึกว่าตรงนี้ได้เยอะมากเรามาดูกันครับว่า จะได้แผนที่เยอะขนาดไหนและตอนนี้เนี่ยเราจะเอาแผนที่ไปทำอะไรเออเราก็ไปหาสมบัติเหมือนเดิมนะฮะเอาจริงนะครับหาไปเรื่อยๆเบ็ดยังไม่ได้เลยให้ตายเลยโอ้โหใครได้แล้วเนี่ยมันได้อิจฉาจริงๆนี่เยอะมาทั้งวันทั้งคืนจะจะเวลจะตันอยู่แล้วยังไม่ได้เลยให้ตายเถอะหลังจากนั้นนะฮะ เราก็ขอลองเยื่อปลาอยู่ฝั่งนี้ดูก่อนนะครับ ว่าจะตึงแค่ไหนจะออกมาเยอะไหมเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยได้ตกเลยนะรุย สนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปบิวปกรณ์ตอนนี้มี map ตกปลาขายแล้วนะครับทุกคนมาใหม่ๆแบบสดๆแบบโคตรตึงแล้วก็มีสินค้าต่างๆและไอดีไก่ใน map นะครับไอดีไก่ใน map ก็จะโคตรตึงพอสมควรกับไอดีตรีศูนย์ไอดีไก่เงินเป็นล้านไอดีอื่นๆก็รอกันนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ส่งไวจัดเต็มจริงร้านแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย ยู จี โฟร์
Two thousand years.
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเบ็ดความเร็วแสงนั่นก็คือเหยื่อใช่เลยครับเหยื่อต้องเยอะมากและต้องดุดันมากๆเพราะใช้เหยื่อเปลืองโคตร โอ้โหถ้าเราไม่มีเหยื่อเราจะทำการตกไวหนึ่งวิไม่ได้ Very good กดยาวๆสิครับ auto click ไป และสิ่งสำคัญอีกอย่างในเกมที่เราจะเวลห้าร้อยได้แบบไม่มีข้อกังขาแบบที่โคตรจะไวนั่นคือ อี เอ็กซ์ พี สองเท่าโอ้โหแล้วก็อุดหนุนเกมสักหน่อยแล้วกันนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงว่าจะเป็นกินมาม่าก้อนสุดท้ายของผมแล้วก็ตามผมจะต้องอุดข้าวอุดมาม่าหนึ่งมื้อเพื่อทำการเติมเกม เออเด็กๆอย่าเอาทำตามกันนะครับผม <laughs> เฮ้ยหยอกหยอกปะโถมันแค่เงินที่อยู่ให้ถึงสิ้นเดือนของผมเองปะโถมื้อเดียวที่ไหนแค่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบเก้าโอ้โหก็แค่สิบวันเอง <laughs> หลังจากที่เราเติมเหยื่อเรียบร้อยเติมทรัพยากรเรียบร้อย อี พี Boost เราก็ต้องจัดกันเลยสิครับรออะไรเฮ้ย เฮ้ยผมเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆปะ มันมีคนตกปลาในซอกหลืบด้วยทุกคนมันมีคนตกปลาอยู่ในซอกเนี่ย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 อือหืออือหืออือหือสงสัยตรงนี้มันเป็นจุดที่ดีแน่ๆเลยเขามาตกกันตรงนี้อ่ะเออเป็นไปได้ยังไงเนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมถ้าเห็นคุณแบบยืนมุมๆกันเยอะๆนะฮะก็แปลว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีทีเด็ดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นต้องอึ้งอ่ะผมขอจอยด้วยได้ไหมทุกคน อะไรมีอยู่สามคนปะโถ ผมได้ทำการตกปลาไปสักพักจนกว่า stack บนหัวผมจะโคตรสวยเพื่อการ boost ดวงให้ได้เบ็ดใหม่ได้เพิ่มขึ้นมันจะเกี่ยวไหมผมขอเก็บเลขเก้าเก้าได้ไหมสาธุเก้าเก้าเก้าเลขนี้แหละที่เด็ดแน่นอนขอตัวนี้แบบเก้าเก้าเป๊ะๆอุ้ยถ้าตัวนี้ยิงยากและแตกเนี่ยแตกแตกก็เรียบร้อยแต่ตอนนี้เนี่ยเก้าเก้าแปดแล้วนอนนอนมันก็แค่ชิวๆอ่ะเฮ้ยเก้าเก้าเก้าว่ะงานนี้แหละครับท่านผู้ชมครับงานดีทีเด็ดแน่ๆเก้าเก้าเก้าสาธุสิครับผมสาธุ <laughs> เลขมงคลเลขมงคลแต่ว่าแทงหวยไม่ก็ถูกนะเลขเนี่ยเอาเลยครับท่านผู้ชมครับงานนี้แหละเราจะไปขายปลาทั้งหมดที่เราตกมาได้เชี่ยเราตกมาเออสองร้อยห้าสิบแปดเลเวลเลยเหรอเชี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าต้นเกมผมเลเวลเท่าไหร่เนี่ยใครเมนก็บอกกันด้วยนะครับว่าต้นเกมผมเวลเท่าไหร่ในช่วงแรกที่จะเป็นคลิปวิดีโอนี้กับ Lucky เก้าเก้าเก้า งานนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเราจะรวยแน่ๆกับ map ที่เราตกมาได้เนี่ย โหเห็นแล้วมันซีดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอะ สิบเก้า โอ้โห มันก็ไม่ต่างจากเอ่อโชคชะตาเท่าไหร่ป่ะครับ มันก็คือแบบ โชคชะตามันก็ได้แบบสิบแปดใบมันต่างกันแค่ใบเดียวครับน้องแต่ที่สำคัญเลยนะครับผมแบตเบ็ดแบบเบ็ดออโรร่านะครับมันจะมีความต่างอยู่ตรงนี้ครับผมรอบที่แล้วขายได้ล้านกว่าใช่ไหม และนี่คือความลับของเบ็ดอันนี้กับการขายไปเลยแบบรวดเดียวโอ้โห บอกคนนี้ว่าไหลจนค้างแน่นอน เกมแทบจะค้างครับผมเกมค้างครับทุกคนขายเยอะเกินครับนอนนอนดูเอาไว้โอ้โห โอ้โหเกมแทบดีดผมออกจากเกมอะครับโอ้ลูกพี่ เกมค้างไปแล้วครับพี่กระเป๋าตอนนี้ของผมค้างแงกเลยนะครับผมเพราะว่าผมตกปลาดองไว้เยอะเกินไปอย่างเงี้ยเลยโอ้โห my god และหลังจากนั้นก็ค่อยทะเลไปแบบทะลายไหลปืด ปืดปืดอืมอืมโอ้โหสามล้านหนึ่งพระเจ้าแคปแทบไม่ทันโอ้โห ต้องแคปไว้เปิดเลยโอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้แคปไว้แคปไว้เยอะมากๆโอ้โหดูครับดูครับทุกคน โอ้โห เห็นแล้วต้องอึ้งต้องซูมดูอึ้งทึ่งเสียวเลื่อนมาด้านขวาโอ้โห โอ้โห สามล้านหนึ่งครับผมนึกว่าแจ็คพอตแตกให้ตายเถอะ โอ้โห เป็นล้านเลยพี่
เป็นล้านเลยอะพี่ แม่งโคตรเจ๋งเลย
นี่สินะคือความตึงของเป็ดออโรรา จึงทำให้คุณนั้นรวยจัดโอ้โหมีห้าล้านแปดนะครับนอนๆใช้ยังไงหมดวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเกมค้างไปแล้ว เฮ้ยหลังจากนั้นก็ต้องมาจ้างสองร้อยเพื่อทำการเปิดแผนที่กับตาลุงแจ็คสเปโร่ตึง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 เหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมปะโถเอ้ยสองร้อยน่ะเหรอคนหน้าแข้งครึ่งเส้นกับผมยังไม่ล่วงเลยตอนนี้ผมรวยเกินนะครับน้องและหลังจากนั้นผมก็เปิดให้หมดทุกใบที่มันมี รุยสิครับ หลังจากเปิดเสร็จแล้วเราก็ต้องไปผจญภัยกันต่อแบบโอ้โหโหโห ฮิวพอและหลังจากนั้นเราต้องไปลุยกันต่อครับกับการตามหาจุด จี พี เอส เอ้ยมันก็ตามหากันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมมีวิธีที่โคตรจะง่ายที่ทำให้คุณนั้นต้องอึ้งวิธีที่จะตามหากล่องได้แบบโคตรไวเพียงแค่คุณจำจุดไว้และคุณก็เอาหัวจุ่มน้ำเดี๋ยวก็งงเชื่อบี้เอาหัวจุ่มน้ำไงวะพี่ นี่แหละครับคือขั้นเทพวิธีการตามหาแผนที่ตามหากองสมบัติเพราะปกติแล้วส่วนใหญ่มันอยู่ในน้ำใช่ไหม เราก็ทำการเอาหัวจุ่มชลามองเข้าไปในล่าน้ำในน้ำนั่นเองนะครับผมจะทำให้เรานั้นมองเห็นจุดแบบแยบยลมากๆขั้นตอนแรกคือแค่ดูจุดนะครับผมว่าคุณจะไปจุดไหนก่อนและคุณก็เอาหัวมุดน้ำไปเลยแบบนี้ตื่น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 เอาหัวมุดดำน้ำลงไปแบบนี้คุณจะเจอกองสมบัติที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวแบบที่คุณไม่คาดคิด แบบนี้ยังไม่เจอเลยฟักและหลังจากนั้นคุณก็แค่ดำ ดำไปแล้วก็มองไปเรื่อยๆมันก็มีบางจุดบางกล่องที่มันอยู่บนเกาะคุณก็รู้จุดอยู่แล้วเพราะคุณด่าหายี่สิบกล่องแรกคุณต้องรู้จุดมันอย่างดีและเกาะใต้น้ำก็ต้องรู้เป็นอย่างดีเช่นกัน รอมันโหลดแป๊บก็แค่ดำแบบนี้แล้วก็จะเจอตั้งอยู่แบบนี้เลยอะไรมันจะง่ายเกินให้ตายเถอะและหลังจากนั้นคุณก็แค่ดำดิ่งลงไป และก็ดึงกล่องอันนี้ขึ้นมาเพิ่ม เกลือทะเลครัว เพิ่มเข้าให้ เกลือ ตอนนี้ผมก็คุ้นคิดอยู่ในใจว่าผมทำไปทำไมและทำไปเพื่ออะไร ไอสัตว์เกลือเหมือนเดิมเลย <laughs> ผมก็เลยลองสังเกตจากกล่องที่แล้วนะครับที่ผมทำการได้หาไปเนี่ยรู้สึกว่ากล่องสมบัตินะครับจะเกิดแบบจุดเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำมานะครับเกิดเป็นจุดเดิมๆนะครับคุณแค่ จำจุดเอาไว้แล้วก็ตามไปแบบจุดเดิมๆนะครับมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากไม่งั้นคุณก็แค่ดำน้ำแล้วก็มุดหน้าลงไปแบบผมเนี่ยนะครับง่ายสุดแล้ว <laughs> แค่ ดำน้ำมุดลงไปอย่างนี้ต้องไปตามจุดแผนที่ด้วยนะเว้ยถ้าดำน้ำไปเรื่อยก็ไม่เจอนะจริง และหลังจากนั้นก็ไปจุดแผนที่ที่คุณนั้นคุ้นเคยเฉยๆคุณก็จะเจอแล้วแค่นั้นเอง เบ็ดมาทีเถอะครับพี่ขอร้องเอออ่า เงียบกริบเลยเจี๊ย <laughs> ยังไม่มาอีกเหรอ ตื่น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 แจ็คสเปโร่ร่างแห้งครับผมหาอะไรหาแต่เกลือเกลือทะเลครับนั่นนอนไอ้เชี่ยยังไม่เจอเลยตอนเนี้ย เชี่ย จะหมดสิบแปดใบอยู่แล้วครับทุกคนเบ็ดผมยังไม่ได้เลยคิดดูนะครับผมว่าเกมนี้มันเกลือขนาดไหน เฮ้ยถ้าเบ็ดไม่ตึงนะจะเอาเบ็ดไปปาหน้า จี เอ็ม ให้ตายเถอะโอ้โหตึงไหมครับน้องรีวิวได้นะ เตรียมกลมแล้วเนี่ยจะหาเกือบสี่สิบกว่ากล่องอยู่แล้วนะครับผมเราแค่ขาดประมาณสามกล่องเท่านั้นเองจะถึงเลขสี่สิบตอนนี้ก็ยังไม่ได้เบ็ดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบกริบดุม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  แล้วก็กล่องต่อไปครับแบบติดต่อเรามาดูกันครับหอม ได้ไหมอันนี้สองกล่องแบบติดติดเกาะกันเลยนะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยได้โทเทมปะโถเอามาทำเผาอะไร ตู้ไปซื้อเองก็ได้เอาจริง <laughs> มีอะไรของในกล่องสมบัติให้มันดีกว่านี้ไหมครับ จี เอ็ม แม่งเกลือเกินเกลือให้มันมีคุณภาพเลยสิฟ้าให้ตายเถอะหาก็ยากครี และก็กล่องสมบัติอันสุดท้ายบามบาม <laughs> ไอ้ไอ้ ไอ้ ดูดิครับโถมที่ได้จากกล่องนะครับแม่งมีปลาในกล่องด้วยนะเชี่ยเอามาทำไมเนี่ย ให้ตายเถอะไอ้ปลาพวกเนี้ยคือไรนี่โอ้โหแล้วเบ็ดตูละเบ็ดอะเบ็ดตูอยู่ไหนอะ หลังจากนั้นที่ผมได้ทำการเอ่อเสี่ยงชีวิตนะครับผมเพื่อการดำน้ำหากล่องสมบัติตกหากล่องสมบัติถ้าตูไม่ได้ตังสามล้านนี่คลิปนี้คงเฟลมากๆคือทำทำไมนะทำเพื่ออะไรนะ แม่งเอ้ยเกลือเหี้ยเลยนะครับผมฝากบอก จี เอ็ม ด้วยว่าเปลี่ยนของรางวัลในกล่องได้มาแม่งมันกากเกินนะครับโอ้โหมันเหนื่อยครับเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆถ้าใครไม่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วแล้วก็ขอให้คุณนั้นท้องเสีย แม่งเมื่อวานเพิ่งขี้แตกมาฟัก ใครที่ไม่มีเวลาทำเบ็ดทำยุ่งยากทำยากชิบหายหรือความเลเวลและเงินก็ติดต่อมาได้ที่ตีดินแอปฟ้าที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับผมก็ลองทักมาทักทายมาถามไถ่ดูได้ว่าราคาเท่าไหร่ราคามิตรภาพแน่นอน <laughs>